หมายค้นนะครับของเจ้าพนักงานกองกำกับการหนึ่งนะครับกองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี นะครับผมร้อยตำรวจเอกกสิดิษฐ์ ดิลกคุณานันท์นะครับเป็นผู้อ่านหมาย
ครับ
นะครับอันนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่คุยรายละเอียดอีกที
รายละเอียดผมอธิบายให้ฟังนะครับในขั้นตอนนี้ให้เราอ่าน
อ๋อ เข้าใจ
ให้เข้าใจก่อนว่า หมายเนี้ยเป็นหมายจับของศาลอาญา
ครับ
จึงให้เจ้าหน้าที่เข้าค้น
อ่ะเราใส่เสื้อ เดี๋ยวขอขอขอดูตัวอีกรอบนะ
นะครับ
เดี๋ยวคนตัวอีกคน
มีแค่บีบีกันกระบอกเดียวครับพี่
อ่ะไม่เป็นไรเอาใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อ
เล่น
เดี๋ยวทีนี้ด้วยด้วยพื้นที่เราห้องเราจำกัดนะเดี๋ยวพี่จะให้ที่เขาพานำค้นอาจจะเข้าไปแค่สามสิบคนนะ
อ่า
เอาไปดูก่อน
โอเคป่ะ
เนี่ย
เออพี่ถอดรองเท้าให้หน่อยได้ไหม
เออ
มันเข้าไปไม่ที่นอนเลย เอาเตียงนอนไปไม่เป็นไร เอาเอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยว เอาโทรศัพท์ มารวมไว้ตรงนี้มีกี่เครื่อง
ว่าทำไมเขายืนหัวเราะ
มีแค่เงินเข้า wallet อย่างเดียวครับ
เรารู้ใช่ไหม
เพราะว่าหลังจากไปร่วมกิจกรรมมา
ไปร่วมกิจกรรมเราทำอะไรกับกิจกรรม
แล้วเราไปทำอะไรอ่ะที่เงินเข้าอ่ะ
แจกเขาบอกว่าให้ไปเติมในระบบ
อ่า
แล้วก็เติม
อืม
ทีนี้พอเติมไปปุ๊บ เงินมันก็เข้ามา
เข้ามาเท่าไหร่
เราไปเจอช่องอะไรหรือเปล่า
ตื่นเช้ามา
เรา
มีเงินเข้า wallet มันเข้าไม่หยุดมันเข้าจนมา
เราเรา
ห้าหมื่นกว่าบาท
เรารู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไรนะ
อ่า
ครับ
ถ้าเราคุยกันง่ายๆมันอาจจะหาทางช่วยเหลือได้นะ
ครับ
อ่าตกลงเรานึกออกหรือยังว่าเราทำอะไรมา
แค่คุยกับเพื่อนนะพี่ว่า
อ่า
ไอ ระบบอ่ะเขามีแจกฝาอย่างเงี้ยเฉยๆ
อ่า
อ่า